อยู่ตรงนี้
มีแล้วแม่มาไม่ทันหัวหลุดนะ
ฮะ หัวหลุดด้วยไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวแม่ปกป้อง
ไอ้หนู เมียพ่อนะลูก
แม่
แม่ก่อนไม่เกรงใจพ่อเลยนะ
หม่อมฉันรักลูก
ฮะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นทัศยุ
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
ฮะ
ขอเดชะเสด็จพ่อ
หมายความว่ายังไง
เสด็จพี่อารยัน
เช็คสิ
ฟันหน้าก้าวของฉันมาพี่ค่ะ
โอ้โห นี่ถือว่าเป็นราชบุตรฝ่ายขวาหรือไง
อารยันฟันหน้าเจ้ามา
ถึงได้ข่มเหงน้ำใจกันขนาดนี้ต้องฟันหน้าฟันตากันมาแหกขนาดนี้เชียวเหรอ
ใช่ไหมคะฟาบาท
ท่านลุง
เสด็จพ่อกระหม่อมไม่ได้ทำน้องเลยพระเจ้าค่ะ
ต้องจัดการเรื่องนี้นะพุทธเจ้าค่ะ
เลือดออก ทรงได้โปรด
อารยัน
หม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะ
ฟังกระหม่อมฉันก่อน
ทัศยุผู้น้อง ถ้าเจ้าทำผิด
ลูก โอ้โห
น้องก็มีสิทธิ์ตักเตือนเจ้า
เสด็จพ่อ
ยิ่งทัศยุเป็นน้องแล้ว
กระหม่อมไม่ได้ทำน้อง
เมื่อน้องทำผิดเจ้าเป็นพี่ พี่ก็ควรว่ากล่าวตักเตือนน้องได้
ฟังกระหม่อมฉันก่อน
ไม่ควรใช้พละกำลังเช่นนี้ ถ้าอย่างนั้นถ้าเจ้ามิไม่ข้อโต้แย้ง
เสด็จพ่อ
พ่อจะถือว่าเจ้ามีความผิดจริง
เสด็จพ่อ
เพราะฉะนั้นทหารไปเจ้าค่ะ
กระหม่อม ทรงได้โปรด
ก่อน
นำตัวอารยันไปกักกันบริเวณเดี๋ยวนี้ไป
นำตัวไป
ช้าก่อน ธรรมาทิ
พบกับพระเอก
ท่านลุง
บ้านจำปาโร
เสด็จไปที่ธรรมโรกา
พระเอกคนเสครับพระเอกพี่ชาย
หมายความว่ายังไงล่ะ
ของดาวตลกนงเต๋า
ไม่ค่อยถูกชะตา
ท่านลุงช่วยหลานด้วย
พี่ขอร้องเถิดน้องรัก นี่เจ้าทำถูกหลัก แล้วหรือ
ท่านลุง
นี่เจ้าไม่สนคำคนล่ำลือ เจ้ามาทำชื่อเสื่อมเสีย ไปลงอีหอย มีกลิ่น
นี่ รู้ได้ไงว่ามีกลิ่น
ไม่รู้เว้ย
เดี๋ยว
ท่านลุงเชี่ยวชาญทางด้านนี้ใช่ไหม
เหอะ มา
ท่านลุงถึงรู้
เราตัวรู้ดีเลย
ทั้งโคลนดิน
ฝ่าบาท
เปื้อนบัง จงเลิกทำตัว เลอะเทอะ
ไม่
ฟังคำพี่เถอะ ไกลเกลี่ย นี่เจ้ามาเดินดงเข้าดงหอย ไปลง ไล่ปอย
ฝ่าบาท
ผมเปียก
เจ้าพี่
ท่านลุงช่วยหลานด้วย
ว่าหม่อมฉันน่ะเสียหายหมดแล้วเนี่ย
ว่าขนาดนั้นเลย
เสียเลย
นี่
รู้แม้กระทั่งเตีย
ไม่ยอมนะเพคะ
นั่นน่ะสิ
นี่เจ้ากำลังทำอะไร
ฟังคำบอกชี้ พี่ ชายสำนวนที่ใช้ ประชด น้องต้องปกป้องของโปรดหอยเมียยังสด ไม่เสีย
ใช่แล้ว
ห่อหมกใส่หอยอร่อยทุกห่
อุ้ยปากหวาน
พูดแล้วอยากขึ้นหอ
โอ้ย
ทานหอย
เดี๋ยวนี้เลยไหม
แม่
เมื่อทานที่ไร
พวกท่านเดี๋ยว
อะไร
พระองค์ท่านบอกว่าเขาชอบหอยเหรอ
ทำไม
ใช่
หม่อมฉันขอค้านเลย
ทำไมวะ
ทานเรื่อง
อ่ะ
ดอกดินเนี่ยเขาไม่ค่อยหรอกไอเรื่องหอยเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบ
อ่ะ
ไม่ชอบเหรอรู้ได้ยังไง
เฮ้ย และ ลักษณะนี้นี่ชอบกินเก๊กฮวย
ไม่ได้ เฮ้ย
มันรู้ดี
ปากดี
มันโล่งคอดีพวกท่าน
บางครั้งฉันอยากทาน
อ๋ออยากทานก็กินมาก
ฉันก็ทานได้หลายตัวเหมือนกันนะ
ใช่
หอยอะนะ
เออแต่กูไม่ได้แดกพร่ำเพรื่อเหมือนมึงหรอก
เนี่ยไปมาเรื่องมาไงเนี่ย
ห่อหมกใส่หอย อร่อยทุกห่อพูดแล้วอยากขึ้นหอ ทานหอย
ปากหวาน
เมื่อทานที่ไร จิตใจอร่อย
จริงเหรอ
หอยเมียไม่น้อยเลยเนี่ย
แหม
หอยเมียไม่น้อยเลยเนี่ย
เพคะ
พี่อยากมาเมาเรื่องเน่าเหม็น ก็เพราะ มันเป็น หอย เมีย
ผมฉันไม่ยอมนะ
เห็นแม่สู้เขาเลยค่ะ
มาดีแน่
สู้เลย
พูดถึงเรื่องหอย พลอยเสียหาย สิ่งนี้ พี่ชายชอบหา ไม่ว่าที่ไหน ชายทั่วหน้าชอบกินชอบค้า
ใช่
ชอบเคีย
โอ้โห
ใช่ไหม ชอบเคียหรือเปล่า
รู้ อุบลรัศมี
มามองกระหม่อมฉันเรื่องอะไร
ทำท่าเขี่ยให้ดีสิพี่เสียว
มันจะน่าเกลียดนะองค์หญิง
เสียวเหรอ ผมฉันรู้ดี
มามองลูกทำไมอะลูกไม่รู้
เจ้าพี่ แหมไม่เบานะเราเนี่ย
มันอะไรเนี่ย
ด็อกเตอร์
ชอบกินชอบค้าชอบเคีย
รู้ชื่อหายด้วย
เรื่องหอยนางรม นั่นต้องสุราษฎร์หรือว่าที่หาดหัวหิน
โอ้โหหัวหิน
แต่หอยมี
อ้าว
อะไร
ลากยาวอะไรขนาดนั้นเราหญิง
ขัดอะไรเนี่ยเดี๋ยวลืม
มันน่าเกลียดร้องอะไรอ่ะ
มันน่าเกลียดตรงไหนเล่ากำลังจะบอกอยู่เนี่ย
ว่า
ท่านผู้ชมเขาไม่รู้ว่าฉันเนี่ยกว่าจะมาเป็นเมียเจ้าแล้วฉันเป็นแม่ค้าขายหอยอยู่นะ
อ๋อขายหอยอยู่ขายที่ไหนองหญิง
ชัยนาท
ชัยนาทมีหอยด้วยเหรอ
ใช่เอามีสิ
อ๋อมีร้านด้วย
บอกเลยว่าฉันจะขายหอยหลายอย่างเลย
ขายอะไรบ้าง
อ้าวนี่ฉันติดป้ายอิงเจ็ตเลยเขียนว่าหอยรัศมี
อ่า
ถ้าลูกค้าประจำนะเขาจะเรียกว่าหอยหมีโลนึง แต่เปลี่ยนใหม่แล้วเป็น
เปลี่ยนเป็นอะไร
หอยใหญ่ไข่ร้อน
อ๋อหอยใหญ่ไข่ร้อนผมฉันคิดว่าเรื่องคุยเรื่องหอยเลยเพราะองค์นั้นน่ะนั่งเลียแลบลิ้นแผลบ
ฮะ แง่
นั่งเลี้ยง
สงสัยจะอยาก
เมื่อเย็นไม่ได้กินข้าวอ่ะ
อ๋อไม่ได้กิน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปชัยนาทเดี๋ยวพาไปกินหอย
โอ้โห แม่พูดเปรี้ยวปากเหลือเกิน
แหมเปรี้ยวเลยใช่ไหม อ้าวถึงไหนแล้วเนี่ย
นนทบุรีใช่ไหม
เรื่องหอยนางรม นั่นต้องสุราษฎร์หรือว่า
ฉัน confirm นะ
ที่หาดหัวหิน
confirm
แต่หอยหมี พี่ ยังมี
เจ้า confirm ให้ด้วย
มันยังส่งกลิ่นไกลเกลี่ย พอผัวกินพลับ ลับหอยผัวชอบกินหอย แก่เพลีย จริงไหมจ๊ะ
จริงจ้ะ แม่หอยใหญ่ชัยนาท
แม่น่ารักที่สุดเลย
อย่าไปยุ่งเขาเลยนะ
ลุง
เพคะ
ปล่อยคนเฒ่าคนแก่ไปเถอะ
ช่วยหลานด้วย หลานไม่ผิดหลานไม่ได้เป็นคนทำนะลุง
เมื่อครู่นี้เจ้ากำลังทำอะไร เจ้าสั่งลงโทษอารยัน มันเป็นด้วยเรื่องอะไรกันหรือ
ท่านลุงเห็นหน้าเก้าฉันไหมเสด็จพี่อารยันฟันหน้าเก้าฉันมายังไงเล่า
หลักฐานคาหน้าขนาดนี้แล้วยังถามอีก
ใช่
ไม่รู้เรื่องเลยไง
ใช่ฝ่าบาท
ท่านลุง
เจ้าสั่งตัดสินคน โดยที่ฟังความฝ่ายเดียวได้ยังไงกันฮะธรรมาทิตย์ถามอารยันหรือยัง ว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น อารยัน มันเรื่องอะไรกันล่ะหลานเล่ามาสิ
ถ้าจะให้หลานเล่า ก็เป็นเสมือนหลานนั้นแก้ตัว แต่บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์กับหลาน นั่นคือเรวดี และก็มหาดเล็กของหลาน
ใช่พี่ข้าหม่อมฉันยังอยู่
ถ้าเกิดอยากจะรู้ความจริง ให้เรวดีเล่าเถิดพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะเพคะท่านลุง สิ่งที่เจ้าพี่ทัศยุพูดมาทั้งหมด นั่นไม่เป็นความจริงนะเพคะ
เร็วดี
บาดแผลบนใบหน้าที่เกิดขึ้น เป็นเพราะเจ้าพี่ทัศยุ ไปรังแกคนหนึ่งเขาก่อน มีหนำซ้ำ ยังไล่ปกป้องหม่อมฉันเรวดี เจ้าพี่อารยันเป็นคนช่วยเหลือหม่อมฉันมาถ้าหากว่าท่านลุงไม่เชื่อถามนางสนมดูได้นะเพคะ
เรื่องจริงทุกอย่างเลยเพคะ
นึกแล้วไม่มีผิด ว่าคนก่อเรื่อง จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกเสียจาก ไอ้เตี้ยนั่นน่ะ
เด็ดแม่
ดูสิ
เห็นไหมเนี่ย ไอ้หน้าแหลมมันว่าหนูอ่ะ
มันว่าหนูนะเหรอ ว่าหนูเตี้ยอย่างนั้น
ใช่
ว่าหนูไม่หล่ออย่างนั้น
ใช่
อุ้ยตายแล้วมันก็จริงอย่างที่มันพูดเลยแหละ แม่ล้อเล่น
ลูก
เดี๋ยวแม่จะจัดการเองลูก
แม่จัดการให้ด้วย
รูปร่างไม่ติดพ่อติดแม่เหรอพวก
ติดยาย
อ๋อติดยาย
ติดยาย ท่านพี่ธรรมโลกา ท่านพี่จะพูดจาอะไรเนี่ย ไว้หน้าของฉันด้วย อ๋อ ท่านพี่เนี่ยคงจะเข้าข้างอารยัน กับเรวดีสิท่า
เสด็จแม่
เสด็จแม่
ถึงได้กล่าวหาลูกหม่อมฉันทัศยุ
ใช่
เจ้าพี่
ใส่ร้ายลูกหม่อมฉัน หม่อมฉันเลี้ยงลูกมาหม่อมฉันรู้ดี อุปนิสัยใจคอทัศยุเป็นเช่นใด ทัศยุเองไม่เคยรังแกใครก่อน ส่วนอารยันกับเรวดี ถ้าก็เป็นคู่หมั้นกันไม่ใช่เหรอ
เสด็จแม
ก็ ย่อมจะเข้าข้างกันเป็นเรื่องธรรมดา
ไม่ใช่นะเพคะ
และบาดแผลบนใบหน้าล่ะเพคะ
นี่ไง
ใครจะรับผิดชอบหม่อมฉันเป็นแม่ ก็ต้องการปกป้องลูกหม่อมฉันไม่ยอมนะเพคะฝ่าบาท
สมี
จัดการให้หม่อมฉันด้วย
ใจเย็นนะ
เรื่องนี้หม่อมฉันไม่ยอม
ใจเย็นนะ
หม่อมฉันต้องการคนที่มันทำผิดมาลงโทษให้ได้ ถ้าเจ้าพี่ไม่จัดการให้กับหมี
หมี
หมีคนนี้จะไม่อยู่แล้ว
หมี
หมีจะกลับแล้ว
ไม่เอา
คืนนี้ออก
หมี
ไปลูกไป
ไม่เอาหมี หมีจ๋า ไม่เอาสิหมีใจเย็นสินะเรื่องแค่นี้เอง
โอ้ ตายแล้ว
เดี๋ยวพี่จัดการให้นะ
จัดการให้ด้วย
หน้าด้านแท้ๆ
หมีนะ
ระวังนะลูก
คนผิดนั้นมันก็ต้องเป็นคนผิดอยู่วันยังค่ำ จะพูดให้มันถูกขึ้นมานะ มันเป็นไปไม่ได้ จะตัดสินอะไรนะ อายเหล่าประชาราษฎรซะบ้างนะธรรมาทิต
ไม่
ใจเย็นนะ
แต่พี่ก็เข้าใจเจ้า ว่าทุกวันนี้นะเจ้าหน้ามืดตามัว ก็เพราะว่าหลงคนบางคน เอาละ
สงสารเหลือเกิน
ได้ยินเต็มสองหูอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าอารายัน ไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องวันนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าอารยันไม่ได้เป็นคนผิด ใครก็ลงโทษอารยันไม่ได้ทั้งนั้น ฉะนั้นความผิดของอารยันครั้งนี้ พี่ขอกันแล้วกัน
แต่กระหม่อมฉันให้ไม่ได้
เสด็จพ่อ
เสด็จที่หิมโรกา เรื่องอารยันทัศยุ เป็นเรื่องลูกกระหม่อมฉัน แต่เรื่องนี้หม่อมฉันตัดไป สิ่งที่กระหม่อมฉันข้องใจ หมู่อำมาตย์น้อยใหญ่เยอะแยะมากมาย จู่ๆเสด็จพี่ จะมาสั่งให้กระหม่อมฉันน่ะคืนคำ แล้วหน้าไหน ที่มันจะนับถือกระหม่อมฉัน มันก็ได้เห็นว่ากระหม่อมฉันมีสติปัญญาวิชาความรู้ ที่ใคร คนหัวงอกหัวดำ มันมาชี้ช่องให้ หม่อมฉันจะบอกอะไรอย่าง แผ่นดินนี้ คนหน้าหนาเท่านั้น ที่อยู่ได้
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
ส่วนคนหน้าบาง มันอยู่ไม่ได้
เสด็จพ่อไหมคะ
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อนั่งทูลกับนอนทูลมันต่างกันนะเพคะ สมรัก
ท่านลุง
ธรรมาทิต ฝากไว้ก่อนนะมึง
อย่าคิดมากในคำพูดของเสด็จพ่อนะ
พระเจ้าอา
ท่านลุง เสด็จพ่อตัดไฟต้องลืมตัว ท่านลุงอย่าคิดมากนะ
ได้ฟังสำเนียง
เรวดี
เสียงน้อง ผมต้อง ยื นมองมนไม้ นี่เจ้าตัดเหยื่อ ไม่เหลือใหญ่
ท่านลุง
ทิ้งพี่ ให้ใจละเหียง
ท่านลุง
อะไรยัน
ท่านลุงอย่าคิดมากในคำพูดของเสด็จพ่อนะ
เป็นไปไม่ได้หรอกหลาน คำที่กล่าวมานั้น ไม่ไล่ลุงออกจากวังหลวง มันก็คือการไล่ กันทางอ้อม
ท่านลุง
ลุงไม่มีหน้าจะอยู่ที่นี่ได้
ไม่ไปไม่ได้หรอกเพคะ
ท่านลุง
ลุงคงต้องจากเจ้าแล้วล่ะหลาน
จะทิ้งหลานให้อยู่แบบนี้ได้ยังไง
ฟังคำลุงให้ดีนะ
ท่านลุง
ถึงแม้ว่าไม่มีลุง แต่เจ้าทั้งสองคน ก็จะต้องอยู่ดูแลกันตลอดไป เพราะฉะนั้นวันนี้ ลุงขอลาเจ้าก่อนหลาน
ท่านลุง
ท่านลุงเพคะ ไม่ไปไม่ได้หรอกเพคะ
ฟังคำท่านลุง กล่าวไข ให้ดูแลสามไหว ตาหวาน รอปิตุรา กลับมาพบหลาน จะมีวันนั้น ไหม เนี่ย ท่านลุง
อยู่ไหวไหมหนอ
ไปจริงๆเลยพระเจ้าค่ะ
น้องท้อแล้วนี่
ท่านลุงอยู่กับใคร
หัวใจ เต้นที สะท้อน กลัวจะเววัง อาทร หัวใจ มันอ่อน มันเปลี่ย
วันนี้จากกรุง จะรอท่านลุงย้อนกลับ ให้มากระชับ ช่วยเคียง
โชคดีนะเพคะ
ท่านลุงดูแลพระวรากายให้ดีด้วย
เจ้าทั้งสองคนดูแลกันให้ดี ลุงไปก่อนเอาไว้มีโอกาส
ลุงต้องกลับมาที่นี่อีกนะ
จะกลับมาพบกัน
เพคะท่านลุง
ท่านลุง
ไม่ต้องห่วงเจ้าพี่นะเพคะ
ท่านลุงธรรมโลกา
เจ้าพี่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หม่อมฉันเรวดีผู้นี้ ก็จะขออยู่เคียงข้างเจ้าพี่ตลอดไปนะเพคะ
เรวดี ต่อจากนี้ไป เกาะป้องกันเราทั้งสองคงไม่มีต่อไปแล้ว สิ่งท่านลุงสักคนพวกเราลำบากแน่แต่ไม่เป็นไร พี่สัญญากับเจ้า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรวดีและกับพี่ พี่ก็พร้อมอยู่เคียงข้างเจ้าตลอดเวลา
เพคะเจ้าพี่
พี่ดูแลเจ้าเอง
เพคะ
ไปเรวดี ไปเสด็จพระองค์ท่าน
เอาเฮ้
<laughs>